ตอนนี้เราก็กำลังเลี้ยวรถกลับนะคะ มันก็จะยากๆนิดหน่อยนะ เนี่ยนะการจะเลี้ยวรถการจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยากๆนะคะเพราะของเรามันคันใหญ่นะคะ ตอนนี้เจก็มาถึงแล้วนะคะใน Nature Park นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังมองหา campground นะคะ คือที่ที่จอดรถบ้านนะคะก็มาแล้วประมาณ3ที่นะ แต่ว่ามันปิดนะคะ อย่างที่เจบอกว่า หน้าหนาวอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่ เที่ยวแบบรถบ้านยากนะที่หลายที่เขาก็จะปิดนะคะ เพราะบางทีมันเฉอะแฉะมันอันตรายมันไม่สวยหรืออะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็จะพยายามหาที่จอดให้ได้นะ ไม่รู้ว่าจะได้ที่ไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าจะไปไหนต่อนะคะ เจก็มาหาที่จอดรถบ้านนะคะ แล้วเจก็เจออันนี้นะคะ ดู ใหญ่มากนะคะ โอ้ ใหญ่มากอะดู นี่มือเจนะ คือมันใหญ่มากเลยอะ เจไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะ เพราะว่ามันมีบางชนิดกินได้บางชนิดกินไม่ได้นะคะ ดู แต่เนี้ย เจว่าเจคุ้นๆนะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเจจะเด็ดไปนะคะ แล้วก็ไปดูหนังสือที่บ้านนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเจจะตัดไปก่อนนะ เจไม่รู้ว่าอะไร แล้วมันก็ใหญ่มากๆเลย เจไม่เคยเห็นอะไรใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเจไปดูในหนังสือนะคะ ถ้ากินไม่ได้ก็ทิ้งไปนะคะ ถ้ากินได้ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าโอ้ โห ดูนะคะ อันนี้อันเดียวนะ คือเหมือนประการังเลยค่ะ คือแบบมันใหญ่มากๆ เดี๋ยวเจจะเอาไป2อันนะคะ เผื่อกินได้ <laughs> เอาไป2อันนะ นี่นะคะ นี่ ดูนะ ใหญ่มาก ดู เอาอันนั้นไป เดี๋ยวเอาขาวๆไปอีกอันหนึ่ง อันนี้ดูขาวกว่า น่าจะเด็ดกว่านะคะ คือใหญ่มากเลยอะ ขอให้กินได้นะ ขอให้มันกินได้ โอ้ ดูนะคะ ใหญ่มากแค่นี้แหละเดี๋ยวเอาไปแค่2อันนะคะเดี๋ยวเราเอาไปดูว่ามันคืออะไรนะ นี่นะแล้วตรงนี้นะมาดูเจเห็นน่ะ เห็ดเยอะมากเลยนะคะ ดูป่านะคะอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะตอนนี้เจกับมาวินก็กำลังหาที่จอดรถบ้านนะคะคือมันเต็มไปหมดเลยนะคือมันปิดนะคะไม่ใช่มันมีเยอะแต่ว่ามันปิดนะคะดูนี่สิ เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ โอ้ ดูนะคะ ขาวๆแต่เจไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ ขึ้นเต็มไปหมดเลย เยอะมากเลยนะคะ ดู โอ้ นี่นะคะ เยอะมาก เยอะมากๆนะคะ เราดู ขึ้นแบบว่า เยอะมากเลยอะ แต่เดี๋ยวเจจะไปเอาตะกร้ามาเด็ดไอ อันเมื่อกี้นะคะ นี่ ดูนะคะป่าน่าเดินมากอันนี้คือทางที่แบบเหมือนกับเขาเอาไว้ให้เรา ไฮกิ้งนะคะคือการเดินป่านะคะเจจะเลาะไปเรื่อยๆอีกนิดนึงนะคะ ว้าดูอันนี้ อันนี้อันเล็กนะอันนี้ โอ้ดูป่านะคะ อุ้ยเขาทำอะไรอ่ะเห็นไหมคะ เป็นแถบๆ นี่ค่ะ นี่ก็อีก หนึ่งเห็ดนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปป่าอื่นกันต่อนะคะเจยังไม่ได้ที่จอดรถเลยนะคะแล้วก็ยังไปไม่ถึงถ้ำน้ำแข็งเลยนะเดี๋ยวเราเป็นกันต่อค่ะ คือแวะไปเรื่อยๆเลยนะคะคืออากาศมันดีมากก็เย็นๆนิดๆหน่อยๆนะอันนี้เจก็เก็บเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาไปไว้ ในรถนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อ นี่ไงมีรถเราก็เก็บไว้ในรถนี่แหละ นี่ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ เมื่อกี้ว่าจะไปไม่ได้นะมาวินบอกว่า แคมเปอร์ของเรามันขยับนะคะเดี๋ยวเราต้องจัดการเหมือนกับ เลื่อนมันเข้าไปที่เดิมนะคะ มาวินก็ใช้ นี่ค่ะ ที่ไขให้มันแน่นนะคะ อ๋อนี่ไขออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเลื่อน camper นี่นะคะ เห็นไหมคะคือมันมีช่องว่างเยอะเกินไปนะ มันขยับนะคะ เวลาเราขับไปแล้วแบบเหมือนกับมันมีเขาเรียกอะไร หลุมมีอะไรอย่างเงี้ย ก็โคลงเคงโคลงไป มันก็เลยเลื่อนนะ เดี๋ยวเราต้องขยับให้มันได้ที่นะคะ ไม่งั้นถ้าขับไปแล้วรถเราอาจจะคว่ำได้นะคะ เพราะมันแรงถ่วงนะคะ เนี่ยพอเราเอาขาตั้งลงนะคะ ก็เหมือนกับเรายก camper ขึ้นนะคะ เราก็เหมือนเรายก camper ขึ้น นะคะ ตอนนี้มันก็ไม่ได้อยู่บนเหมือนกับ ไม่ได้วางอยู่บนรถของเราแล้วนะคะ นี่นะคะ มันก็จะสูงกว่ารถหน่อยนึง เดี๋ยวมาวิ่งก็จะ ขยับรถนะคะ ต้องแบบ ลงมาดูบ่อยๆนะคะ ว่าระยะถึงตรงไหนแล้วไหนแล้ว ถ้าเราใส่ camper ไม่ดีอ่ะ มันก็จะไปเหมือนกับ มันให้รถเราแบบ น้ำหนัก เขาเรียกอะไร ความสมดุลมันไม่ได้นะ แล้วบางทีมันก็จะไป เหมือนอะไรอ่ะ ไอตัว camper เองอ่ะ มันก็จะไปทำให้รถเราอ่ะพังด้วยนะ เพราะมันกระแทกไปมานะคะ เจก็ยืนเป็นกำลังใจอยู่ห่างๆนะ เนี่ยมาวิ่งก็ขึ้นลงขึ้นลงนะคะ เหมือนบางทีเลื่อนแค่แบบนิดเดียวเซนเดียวนะคะ คือเวลาเราใส่ camper กับรถอ่ะ คือเราต้องล็อก ไม่ให้มันเคลื่อนที่นะคะ มันเคลื่อนที่ไม่ได้เลย ถ้าเราขับรถไปเรื่อยๆแล้วมันเคลื่อนที่อ่ะ คือรถเราก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ มาวิ่งก็ขึ้นลงขึ้นลงอยู่หลายรอบนะ นี่ก็คงน่าจะได้นะคะ มาวิ่งก็กำลังยกขามันขึ้นนะคะ พอเรายกขามันขึ้นเสร็จเดี๋ยวเราก็จะล็อกมันเข้ากับ รถไปเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือตัวล็อกนะคะ นี่เราก็จะล็อกแบบนี้ทั้ง4ด้านนะคะ ล็อกยึดติดกับตัวรถนะคะ ไม่ให้มันขยับ แต่ถ้ารถแบบว่าขับไปแบบว่า หลุมเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ขยับได้เหมือนครั้งนี้นะคะ ก็ขาขึ้น ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หมุก็อะไรขยับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ล็อกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อนะคะ ตอนนี้ยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ นี่นะคะดูตรงนี้นะเห็นเลยอะ ว่าเขาเรียกอะไร ยางรั่วนะคะเราไม่สามารถไปต่อคุณไม่ได้ไปต่อนะคะดู เดี๋ยวเราจะขับเข้าไปในเมืองนะคะแล้วก็จะ ไปทำการซ่อมนะคะถ้าซ่อมไม่ได้คงจะต้องกลับบ้านแล้วก็ไปในเมืองที่บ้านนะคะ นี่นะวันนี้ก็เป็นอะไรที่เลิกงามยามไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆขับกันไปนะเดี๋ยวเราดูว่าจะซ่อมได้ยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านซ่อมรถแล้วนะคะซ่อมยางรถแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราก็จะรอซ่อมเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ